ละโวยโอมาละวะพอถึงเวลาสองเกลือก็ต้องมามาแล้วครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราสองเกลือมาแล้วครับผมบังดลดลมานักกาเจครับ
สวัสดีครับ ผมน้าหมูครับ สุรัตน์อัตตะ ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ มาพบกับเราสองคนในรายการเกษตรทำกินกับหนังสือพิมพ์คุณภาพ
คมchadluek นะครับช่วงแรกบอกเล่าข่าวเกษตรวันนี้เราเตรียมข่าวหลายเรื่องด้วยกันนะครับแต่ว่าสุดแต่เวลานะครับจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งเรื่องแรกนั้นน้าหมูจะเป็นคนเล่าก่อนนะครับ
ครับ
เรื่องอะไรครับ
ผมไปปิ๊งไอเดียเกษตรกรท่านหนึ่งบางดล
ผู้หญิงกันสิ
ผู้ชาย
อ๋อแล้วอ๋อนึกว่าพี่สาว
เขาเป็นเจ้าของสวนไร่อ่างทองอยู่ที่อำเภอสีเก่า
อ่ะ
จังหวัดตรังนู้น
รายอ่างทองก็อยู่ตรงนี้สิเลยอยุธยานี่
ไอ้นั่นชื่อสวนเขาอ๋อ
อ๋อครับแสดงว่า
เจ้าเจ้าของสวนเนี่ยก็คือคุณสมคิดคงเสรีนนท์หรือชาวบ้านแถบนั้นก็เรียกว่าโกกิม
อืม อืม
โกนี่พี่
ครับ
กิมเนี่ยชื่อ
ชื่ออ๋อโกกิมครับอาทางใต้เขาจะเรียกโกนะ
อ่าโกกิมอ่า ใช่
แต่ส่วนใหญ่โกโกเนี่ยนะ
ครับ
มักจะมีคนมีกระตังหน่อยนะเรียกโกนะฮะ
ใช่โกกิมก็ก็มีตังนะฮะเจ้าของ เอ่อเขาเป็นเจ้าของไร่อ่างทองเนี่ยได้รับสวนแห่งนี้เป็นสวนเกษตรดีเด่นได้รับรางวัลจากกรมส่งเสริมการเกษตรด้วยบางคน
อืมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับครับ
ไม่ธรรมดา คือผม ปิ๊งไอเดียที่เป็นเขาคิดค้นหรือเป็นนวัตกรรมของเขาก็คือว่า
อืม
เจ้าของสวนเนี่ยมันมีสวนยางทางใต้จะปลูกสวนยาง
อ่าครับ
แล้วช่วงนี้ช่วงหน้าฝน
อืม
ปัญหาเกษตรกรชาวสวนยางเนี่ยจะมีปัญหาใน มากโดยเฉพาะการกรีดดัง
อ่าใช่ใช่
ยางในช่วงหน้าฝนเนี่ยนะ
ใช่มันจะน้ำยางน้ำฝนมันจะมันจะไหลตามต้น
นั้น มันจะไหล
ก็จะเข้าร่องหน้ายาง
ถูกต้อง
อ่า
แล้วก็มันมาส่งน้ำยางทำให้
อืมไม่ได้คือปกติเขาจะหยุดกันนะ
ลำบาก แต่ ใช่แต่ว่าแกคิดไอเดียรู้ไหม เอายางในรถจักรยานยนต์เก่าๆนี่แหละท
อืมี่
ไม่ใช้แล้วเนี่ยอย่าไปเอาที่เขาใช้อยู่นะ
อืม ครับ
อ่าเดี๋ยวเพราะว่ามันยังใหม่อยู่แต่นี่คือเก่าๆที่เขาทิ้งแล้วเนี่ย ยางในรถยนต์เอ่อรถจักรยานยนต์อย่างนี้นะเอามาผ่าครึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็ตัดเป็นท่อนๆอ่าแล้วก็ขนาดเท่ากับอ่า
อ๋อ
ไอ้ร่องที่กรีดยางอ่ะ
ครับ
อ่าแล้วก็ใช่ความยาว
ความยาว สัก ลองยาวก็ประมาณที่ให้ยาวกว่าหน่อยเดี๋ยวก็เป็นสักยี่สิบเมตรอย่างนี้สักยี่สิบเซน
อ่า ใช่
อ่ายี่สิบเซนใช่ไหม
แล้วก็เอาไป
อืม
แปะไว้ที่เหนือ ที่หน้ากรีดยาง
ไอ้แปะมันจะไปแปะยังไงเอากาวเหรอ
ไปเอา เอาไม่เอาใช้แม็ก แม็ก
อืม
กดเพราะแม็กเนี่ยเออแต่ว่าอย่าไปคือถ้าใช้อื่นถ้าตะปูเนี่ยมันจะทะลุเข้าไปในเนื้อต้นยางไง
อ๋อ เนื้อต้นยางใช่
ใช้แม็กกดยางรถยนต์กับต้นยางให้มันอยู่นะครับให้มันเหนือจากหน้าที่เรากรีดยางนี่ประมาณคืบหนึ่งพอน้ำฝนไหลลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะ
อืม อ๋อครับ
ไอ
มันก็เจอด่านนี้แหละเจอไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกหมวกเลยเขาเรียกไม่ใช่หมวกนะ
ถูกต้อง ไม่ใช่หมวกก็คือยางรถมันน้ำน้ำน้ำฝนน้ำจะไหลออกมันไม่เข้าหน้ายางอ่าไม่เข้าลงในยาง
อืม ไม่เข้าไม่เข้าร่องยางไม่เข้าอ่าไม่เข้าหน้ายางครับ ไอ้ปกติผมเคยเห็นไอ้นี่เนี่ยไอ้มันมีร่มต้นยางอ่ะ
ครับ มีล่ม
อ่า
มาล่มที่เป็นนวัตกรรมที่ว่าป้องกันในช่วงหน้าฝนเหมือนกันที่ว่าเขาติดตั้งนะแต่อย่างนั้นมันแพงบางดน
อืม อืม เออใช่
แต่นี่เห็นหนังไอ้ยางเก่าๆของยางในรถยนต์เนี่ยเท่าไหร่ไม่ใช้แล้วเนี่ยไปซื้อมา
ใช่ใช่ใช่ไอ้ ไอ้ร่มก็ ร่มที่บ้านเขาก็ซื้อมาอยู่ก็ประมาณแปดสิบบาทนั่นแหละร่ม
โอ้โหนั่นนั่น
ต่อต้นนะ
ใช่
แต่ยางแต่ว่ายางรถยนต์ไปขอร้านใครซ่อม
โอ
รถ้ยนต์ก็ไปขอมา
ย บางทีก็ก็แจกฟรี
ใช่มา
ให้ให้ด้วย
มาก็ตัดนะครับท่านผู้ชมครับมาแล้วก็ตัดกว้างสามเซนขนาดนี้ยาวก็ประมาณนี้นะครับไปติดอยู่บนด้านหน้าไอ้ด้านบนของหน้ายางนะครับ
ตัดมา อ่า อืม หน้ายาง
เพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำฝนเข้าไปในร่องที่เรากรีดยางหรือหน้ายางนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความคิดที่น่า
น่าทึ่ง
น่าทึ่งน่าชมเชยมากนะครับ
แล้วแล้วก็ง่ายๆด้วยนะไม่ต้องลงทุนเยอะ
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือนวัตกรรมง่ายๆนะครับเอายางในรถจักรยานยนต์ที่เขาทิ้งแล้วนะครับมาตัดยาวยี่สิบเซนติเมตร กว้างสามเซนติเมตรมาติดอยู่เหนือ หน้ายางแค่นี้เราสามารถที่ป้องกันน้ำน้ำฝนเข้าไปในร่องที่เรากรีดยางหรือหน้ายางนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นความคิดที่น่า
น่าทึ่ง
น่าทึ่งน่าชมเชยมากนะครับ
แล้วแล้วก็ง่ายๆด้วยนะไม่ต้องลงทุนเยอะ
ครับ ครับท่านผู้ชมก็ มีสิทธิ์ทำเองได้นะครับ
อ่ะของผมผ่านไปแล้ว
ครับ
นวัตกรรมที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มาใช้กับชาวสวนยาง
อืม
แล้วของมดลนะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจไหม
มีตั้งหลายเรื่องอย่างที่ผมบอกอะแต่ว่าเรื่องหนึ่งมันใกล้เคียงใกล้ชิดกับเกษตรกรนะครับ
นะ โอ้
มันเป็นเรื่องเก่าๆนั่นแหละ
ครับ
คือมันไม่จบสิ้นเสียทีนึง
อืม
ไอ้พวกมิจฉาชีพที่หลอกลวงเกษตรกรอ่ะ
หัวขโมย
พวกเขาไม่ใช่ขโมยนะครับอันนี้มันหลอกลวงสารพัดวิธี
โอ
ค้ราวที่แล้วเนี่ยบอกปุ๋ยปลอม
มา
นะ
ปาล์มปลอม
ปานปลอม
อืมแล้วเนี่ย
อันนี้ก็มาถึง น้ำมันปลอม
น้ำมัน
นี่ดูมันดิ
น้ำมันใช้กับเครื่องยนต์เครื่องจักร
เครื่องยนต์เครื่องยนต์ดีเซลครับเพื่อการเกษตร
อ๋อ
คือที่เขาปลอมนะมันปลอมยี่ห้อดังด้วยนะ
เออ
ตราช้างไอ้ตราช้างเนี่ยมันเป็นของบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นไอ้ผู้ผลิตรถยนต์ไถนานั่นแหละ
เออ อ๋อ
อ่าผลิตน้ำมันด้วย
ครับ
ทีนี้ขึ้นมาไอ้ไอ้ กลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ย
อืม
มันเอาของปลอม
อืม
มาขาย
เล่ขายวันเนี่ย
เล่ขายให้เกษตรกรทั้งเล่ขายทั้งร้านค้าด้วยมีร้านค้าอยู่ในตลาดนี่แหละ
อยู่ในหมู่บ้านนะในหมู่บ้านอ่ะ อ๋อ
เออมันราคาถูกกว่าไง
อืม
แต่ว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันทั้งคูโบต้านี่ก็ได้ เคยจับมันรอบหนึ่งแล้วนะเมื่อเมื่อเมื่อปลายเดือนที่แล้วก็จับมาแล้วแต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังอยู่
ครับ อืม
มันไม่นี่เรื่องหนึ่งคูโบต้าเหมือนกันนะ
อืม
นี่พรรคพวกผมบอก
อืม
คือตอนนี้ขึ้นมาเกษตรกรตกเป็นเครื่องมือของผู้ที่มีกระตัง
อืม
ว่า ผมเนี่ย
ครับ
มันมีแบล็คลิสต์ไม่สามารถที่จะ ซื้อเงินผ่อนได้
อ๋อครับ
ช่วยให้นาหมูเนี่ยนาหมูเป็นเกษตรกรด้วยกันนะนาหมูนะช่วยหน่อยนะผมไม่มีปัญหาแล้วผมนาหมูเห็นว่าผมมีกระตังนะ
อืม อืม
ช่วยไปดาวไปช่วยไปซื้อรถให้ผมหน่อยผมเอาตังค์
อืม
ซื้อแทรกเตอร์คูโบต้านี่แหละ
ครับ
ไปซื้อเสร็จขึ้นมา
อืม
ก็ลงนามเสร็จขึ้นมาก็ผ่อนได้เดือนสองเดือน
อืม
หายจ่อยเลย
อ๋อ
ไปขายโน่น
เออ
ไถนาอยู่ฝั่งโน้นแหละฝั่ง
เปิดบ้าน
เขมรเออนั่นฝั่งเขมรฝั่งในสวนยางของลาวนั่นแหละ
เออ อ๋อ
สุดท้ายขึ้นมาคนที่รับภาระขึ้นมาก็คือเกษตรกรจะผู้ที่
อืม ไปดาวนะ
ไปดาวมานั่นแหละนี่ขึ้นมานี่ปัญหานี้เกิดขึ้นเยอะนะครับครับท่านผู้ชมครับระวังนะครับถ้ามีใครคนสนิทขนาดไหนบอกว่าช่วยดาวรถให้นะครับ
อืม
อย่าลงกลง่ายๆนะครับแล้วท่านจะรับผิดชอบต้องไปดาวต้องส่งผ่อนให้เขาฟรีๆนะครับในขณะเดียวกันถ้าท่านจะซื้อน้ำมันตราช้างอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านจะต้องไปซื้อที่ตัวแทนจำหน่ายของสยามคูโบต้าอย่างนี้จะปลอดภัยครับ
เอ้า เห็นได้ข่าวว่าบังดลนี่วันนี้เนี่ยเตรียมมาเยอะเรื่องข่าวเนี่ยพอดีเวลา นิดหน่อยเหลือเอาขอทักข่าวพอ
อ๋อ อ่าได้ได้เรื่องนี้ก็น่าสนใจครับคือนักข่าวเราอยู่ที่ กาญจนบุรีคือคุณ
เออ
ธารินีแพทย์เมืองจันทร์เป็นผู้สื่อข่าวประจำอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อืม เรื่องอะไรเรื่องอะไร
เขาไปดูวิถีชีวิตคนที่อยู่เหนือเหนือเขื่อนเขาแหลม
อ๋อ
เขื่อนวชิราลงกรณ์นะนะ
อืมอืมอืม
วิธีตรงนั้น มันน่ามันดูแล้ว มันยังไงนะหมูอธิบายยากคือเขาอยู่กันแบบพอเพียง
ครับ อืม
ใช้แนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เกษตรอินทรีย์
อ๋อ
เรื่องราวเป็นยังไงต้องติดตามคุณธารินีนะครับ
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
หมู่บ้านหินแหลมได้น้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกี่ยวกับชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ จนสามารถทำให้ชุมชนแห่งนี้ลืมตาอ้าปากได้อย่างเห็นได้ชัดค่ะ
จากการที่เกษตรกรของชาวบ้านหินแหลมได้ใช้สารเคมี จึงส่งผลให้มีค่าใช้จ่ายสูงมาก และเกิดผลกระทบต่อร่างกาย การไฟฟ้าฝ่ายผลิตจึงได้นำโครงการเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาแนะนำส่งผลให้ชาวบ้านลดค่าใช้จ่ายได้มาก
ผู้นำชุมชนที่นี่เห็นเห็นประโยชน์ตรงนี้แล้วก็ได้มีการจัดตั้งกลุ่มกันแล้วก็ดำเนินกิจกรรมมาเรื่อยๆหลายปีแล้วนะครับแล้วก็มีการเจริญเติบโตขึ้นมามีการรวมกลุ่มขึ้นมาแล้วก็มีการเผยแพร่ ในในชุมชนหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนรอบๆรอบๆหมู่บ้านนี้ ซึ่งศูนย์ตัวนี้ก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับโดยเฉพาะทาง ชุมชนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยปัจจุบันก็ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลย
สามีปรีชาใช้ปุ๋ยเคมีจำนวนมากมีผลกระทบถึงตับแพทย์ต้องสั่งให้พักฟื้นถึงหกเดือนจึงต้องหันมาใช้ปุ๋ยชีวภาพที่ทางเขื่อนวชิราลงกรณ์แนะนำปรีชาบอกด้วยว่านอกจากจะช่วยประหยัดทุนทรัพย์แล้วชุมชนยังมีสุขภาพดีและจิตใจดีปรีชายังฝากความหวังดีมาอีกด้วยว่าอย่าได้ประมาทในการใช้สารเคมีเพราะร่างกายจะสะสมสารเคมีทุกวันรู้อีกทีก็สายเกินแก้
ตอนที่เราฉีดสารเคมีนะคะมันก็จะเข้าไปทางผิวหนังด้วยทางที่เราหายใจด้วยบางคนจะมองว่า มันยังมาไม่ถึงแต่จริงๆแล้วมันมาหาเราทุกวัน แล้วทีนี้ ถ้าตอนที่เราฉีดเนี่ยทุกคนจะแข็งแรงก็เหมือนหมายถึงว่าไม่เป็นอะไรแต่ถ้าเป็นแล้วมันป้องกันไม่ได้เลย
ปัจจุบันปรีชาได้ทำไร่นาสวนผสมปลูกพืชผักสวนครัวขุดบ่อเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ไข่เอาไว้กินเองและจำหน่ายขณะเดียวกันยังได้รับการสนับสนุนเรื่องการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้จากผู้นำที่ออกทุนทรัพย์โดยไม่หวังผลตอบแทนพร้อมทั้งได้มีการสนับสนุนให้ชาวบ้านปลูกรั้วกินได้กินทุกอย่างที่ปลูกปลูกทุกอย่างที่กิน
ครับ เป็นคล้ายๆตู้เย็นยี่สิบสี่ชั่วโมงครับเรานึกจะกินอะไรคือเราก็มาเด็ดกินได้ในสวนในไร่เราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวง ซึ่งถ้าหากผู้ใดน้อมนำไปปฏิบัติอย่างจริงจัง ผู้นั้นก็จะประสบความสำเร็จเหมือนอย่างที่เห็นค่ะ จตุรพรสุขอินถ่ายภาพ ธารินีแพทย์เมืองจันทร์ เนชั่นทีวี รายงาน
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี
นี่คือวิถีชีวิตของคนที่อยู่เหนือเขื่อนเขาแหลมครับท่านอยู่ที่ไหนก็สามารถจะใช้ชีวิตแบบนี้ได้ครับอยู่อย่างพอเพียงทำเกษตรอินทรีย์ ผู้ทำบริโภคเองก็ปลอดภัยผู้ที่เราไปขายต่อมาบริโภคก็ปลอดภัยทางสารพิษนะครับท่านก็ทำสามารถทำได้นะครับ ท่านผู้ชมครับเวลาของเราก็จำกัดนะครับ ช่วงบอกเล่าข่าวเกษตรนั้นหมดไปแล้วแต่ว่ารายการเรายังอยู่ครับ ช่วงหน้าภัยเกษตรกรนะครับ สักครู่ครับ ครับท่านผู้ชมครับ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับเป็นช่วงที่เพาะปลูก แต่เป็นเรื่องที่แปลกนะครับฝนตกเกือบครึ่งฤดูนะครับแต่พื้นที่การเกษตรบ้านเรานะหลายพื้นที่เหลือเกินครับเจอภาวะแห้งแล้ง น้ำในเขื่อนบางแห่งมีเหลือเพียงอยู่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและก็กรมชลประทานจะแก้ปัญหาอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านโฆษกกรมชลประทานนะครับท่านบุญสนองสุชาติพงศ์นะครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมมันแล้งถึงขนาดนี้เลย
ครับในส่วนที่เป็นช่วงแล้งทิ้งช่วงในในส่วนนี้นะครับเนื่องจากว่าฝนหยุดตกมาหลายจังหวัดทีเดียวเป็นหย่อมๆนะครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางสายปากใต้
ครับ อืม
นครศรีธรรมราชเอ่ยแล้วก็สุราษฎร์แล้วก็พังงาพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
มีมีฝนทิ้งช่วงอยู่ตั้งแต่เดือนมิถุนามาแล้ว
มิถุนามาแล้วใช่ไหมครับ
มิถุนามาแล้วนะครับผมมิถุนากรกฎาก็ทิ้งช่วงอยู่พอสมควร แล้วก็ไปทางภาคอีสานเช่นทางสุรินทร์ทางบุรีรัมย์ทางโคราช
ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็ฝนทิ้งช่วงอยู่มากพอสมควรเหมือนกันในในในส่วนนี้นะครับทำให้ปริมาณน้ำต่างๆแต่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่นอกเขตชลประทานเสียเสียเป็นส่วนใหญ่ครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ ที่ที่มันแล้งซ้ำซากทุกปี
ที่ที่แล้งซ้ำซากอยู่ทุกปีนั่นหมายถึงว่าทำให้ราษฎรเกษตรกรในพื้นที่นี่ก็ปลูกพื้นที่ทำเกษตรฤดูฝนกันอยู่มาก
ครับ อืม ครับ
ในขณะเดียวกันพื้นที่ในเขตชลประทานตอนนี้ยังไม่มีข่าวว่าพื้นที่ในเขตชลประทานจะมีการแล้งนะครับเพราะอยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงของการส่งน้ำ
อืม ครับ อ๋อ
ในช่วงฤดูฝนอีกตั้งสองเดือนนะครับจะกว่าจะสิ้นฤดูฝน
ฤดูฝน ครับ ครับ
นั่นแหละครับเราเตรียมกังวลว่า ปีหน้าเรื่องนาปลังตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะต้องมีการบริหารจัดการน้ำอย่างระมัดระวังนะให้เขื่อนอ่างเก็บน้ำในการที่จะสำรองน้ำเอาไว้ช่วงฝนทิ้งช่วงนี้แหละครับ
อืม อืม อ๋อครับ
ในในส่วนนี้ครับผม
ไอ้โดยประสบการณ์ที่ท่านโฆษกอยู่กับกรมชลประทานมายาวนานเนี่ย ไอ้ช่วงฤดูฝนที่มีสองเดือนหนึ่งคาดว่าน้ำในเขื่อนมันจะมันจะเพียงพอไหมถ้าดูดู
ครับณวันนี้นะครับเขื่อนขนาดใหญ่สามสิบสามเขื่อนอ่างขนาดกลางสี่ร้อยสี่สิบแปดเขื่อนอ่างรวมแล้วสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดเขื่อนอ่างเนี่ยมีปริมาณน้ำอยู่ที่
ครับ
ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อก็ยังเยอะอยู่
นะครับห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงว่า สี่หมื่นสามพัน กว่าล้านลูกบาศก์เมตรนะครับผมปริมาณน้ำใช้การอยู่ถึง
อืม